สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันเก่าๆก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย กับอาจารย์คนโคราชนะครับ เพิ่นกับเขา41ล่างนะครับ งวดนี้มีเลขความฝันมาเกี่ยมนะครับงวดวันที่1ธันวาคม66นะครับ สิเป็นไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลที่กับนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อว่าจะให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ ที่ได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันกับเลขสูตรคำนวณของอาจารย์คนโคราชนะคะ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เขาแบบนี้นะคะ เพิ่นให้ข้างล่างวิ่ง1กับ2เน้นที่เลข1เพิ่นก็ให้41นะคะเลขออก14นะคะ สำหรับหลักร้อยเพิ่นให้4 7มี4มี7มี9มี2เน้นที่เลข9เลขกับเขา990นะคะ เลขออก990กับหลักร้อยกับเขานะคะสำหรับเลข เลขในตารางนี่ก็มี41นะคะ ตารางงวดนี้คลิปนี้นะคะเพิ่นบอกว่าจะมีเลขความฝันของ ภรรยาเพิ่นมาปนนะคะเพิ่นบอกว่ามีผู้เฒ่าห้องบอกว่าให้ซื้อเอานะคะเป็นเลข3ตัวหางเดียวนะคะ ท้ายๆคลิปนะคะเพิ่นถึงบอกว่ามีเลขความฝันนะคะ คนเฒ่ามาห้องบอกให้ซื้อเอา3ตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปฟังนำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ข้างล่าง1วิ่ง1แล้วก็เขา41
ครับ
ก็เลขหลักร้อยก็ให้หลักร้อยเน้นที่เลข9กับเขา เลขอยู่ในตารางน่ะก็มี
ครับ ครับ
41เลขหลักร้อยให้
ก็วันนี้ผมมา ให้ตารางวันนี้ผมมาให้ตารางเพราะว่า ผมจะให้เลขติดบนไปก็ได้
ตามที่ส่งมาในไลน์นี่มันบ่ค่ะอาจารย์
ครับตามนั้นครับ
อ้าวนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ครับ ครับ หมดนี้เนาะ บนครับหากับเก้า
บนวิ่งหากับ9
หากับเก้า วงกลมที่เก้าครับเน้นที่เก้า
เน้นเลข9
ครับ จับกู29
29
39
39
49ครับ
49
59
59
กัน83ไว้คู่นึงครับ
กัน83
ครับ มันจะมีหาสามผมบยังบลงครับมันหลายตัวอยู่ผมต้องมาตัดอีกเทียนกันเนอร์เลขบนเนี่ยตรงนี้3 5 3ตัวหนึ่งว่าจะเอาตัวใดดี53กับ83เนี่ยนะครับ มันยังตัดสินใจว่าได้เพราะว่าผมว่างวันนี้เลขบนตรงมาแน่นอน วงกลมที่เน้นที่39กับ59ครับ
เน้น39กับ59
ครับ เน้นหนักๆคือ59ครับ
เน้น59
ล่างครับสามตัวสามตัวก้อนสามตัว หลักร้อย091
หลักร้อย091
ครับ เน้นที่0
เน้น0หลักร้อย
ครับ สามตัว209
เอ้าอาจารย์
เฮ้ย029 0
029ค่ะ
ครับ 039
039
049
049
059
059
ผมขอเพิ่มเป็น053อีกตัวหนึ่ง
053
ครับ ล่างครับ
ข้างล่าง
08
วิ่ง0กับ8
เน้นที่0ครับ
เน้นเลข0
ครับกับพ่อแน่ใจอาจจะมาน้ำกันก็ได้นะผมไปลงคุยผมไปลงอาจจะมาน้ำกันก็ได้0กับ8ครับ จับคู่01
01
ครับ05
05
81
81
85
85
กัน45คู่นะครับ
กัน45ตัวเน้นนะคะอาจารย์
ตัวเน้นก็คือ01กับ05ครับ
เน้น01กับ05เบิดแล้วมันปะคะ
ครับ หมดแล้วครับ สำหรับเลขล่างนี่ไม่ต้องกลับครับไม่ต้องกลับเลย
ล่างนี่ตรงๆมันปะคะ
ครับตรงๆเลยตัว ข้างบนนี่ผมยังไม่แน่ใจว่าจะเป็น หลักหน่วยหลักสิบไม่แน่ใจวันไหนครับครับแน่
เลข 3ตัวนี้มี029 039 049 059แล้วก็053อาจารย์เน้นชุดได้ค่ะ
เน้นเป็น3ชุดครับ209 239แล้วก็059ครับ
059 039 029
ผมลืมบอกไปเลขความฝันของแฟนผมนะ
ค่ะ
051ครับได้150เดี๋ยวของฝันเพิ่นมีคนมาห้องบอกมีผู้เฒ่ามาห้องบอก เพิ่นจมนะเดี๋ยวเพิ่นจมว่าโอ้ยคือว่า คือกลางวันเนี่ยนะมันอยากจมสินะ มันเลยฝันนะมีผู้เฒ่ามาบอกว่า
ค่ะ
เอาอันนั้นก็จะให้ท่านว่า150นะท่าน
150
ครับ
ผู้เฒ่ามาห้องบอก
มันอยู่ชลบุรีเป็นฝันแม่นอยู่ครับครับ
ห้องบอก
อยู่ชลบุรีมันฝันแม่นอยู่ดอกอยู่ชลบุรีอ่ะ
ห้องบอกตัวเดียวไอ้ เพิ่นว่าเลขจะออกหรือว่าจังใดค่ะอาจารย์
มันจมไป ไหวสินะมันจับของไม่ไหวสินะใครว่ามันแล้วมันจม
ค่ะ
มันจมในฝันเนาะในฝันเนี่ยนี่
ค่ะ
คล้ายๆว่ามันกับ มันบ้านนั่นละคล้ายๆฝันนี่ละ มันก็บอกว่าโอ้ย คือบทถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเนาะคือถูกขึ้นอย่างเดียวท่านว่าคือ ไปถึงรางวัลเนี่ยเนาะถือไอ้เลขถืออะไรต่างๆมันจมสินะ
ค่ะ
มันก็เลยผู้เฒ่าเลยมาบอก เอาหาทางกันสิ ให้ว่าท่านว่าจะซื้อเอาว่าท่าน อย่าไปบอกนั่นละ
150นี่นะ
150นั่นละ ครับ
หางเดียวเลยเป็นประคอาจารย์
หางเดียวครับหางเดียว
ขอบ
มันจะฝันแม่นเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ก็ขอให้
ครับ
FC สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับผมครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนโคราชนะคะ ก็มีทั้งเลขสูตรมีทั้งเลขความฝันนะคะความฝันนี่เป็นภรรยาเพิ่นฝันนะคะฝันว่าผู้เฒ่ามาห้องบอกให้ซื้อเอาคือ150นะคะแต่ว่าเลขสูตรคำนวณของเพิ่นนี่05นี่เป็นเลขล่างนะคะ แยกบนแยกล่างนะคะ แคปไว้จดไว้แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์คนโคราชนะคะ
ครับกับฟังมา FC และท่านผู้ชมทุกท่านก็ได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยา ได้สรุปเลขของ อาจารย์คนโคราชนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ดีขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์คนโคราช เข้า41ล่าง ให้ลักลอยมาแล้ว มีเลขความฝัน เอามาแก้มวันที่1ธันวาคม66นะครับ เพิ่งไงมา บนวิ่งหากับเก้านะครับขึ้นในเลขเก้านะครับ จับคู่สองตัวก็มี29 39 49 59 83นะครับ เพื่อนก็เน้นให้39กับ59นะครับ สำหรับเลข3ตัวก็มี029 039 059นะครับ049 053นะครับ เพื่อกันเน้นให้029 039 059นะครับ สำหรับเลขล่างนะครับมันก็วิ่ง0กับ8นะครับก็เน้นเลข0นะครับ จับคู่ก็มี01 05 81 85 45นะครับ เพื่อกันเน้นให้01กับ05นะครับ ล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ นี่คือ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็อยู่ที่เพียงเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ